บุฟเฟ่หม่าล่าฉบับจีนแท้ที่ไม่จำกัดเวลาจะบอกว่าลายอาหารเยอะมากวันนี้
และ วั
PLOY TOGO พาทุกคนมาบุกที่ร้านเหมยเหมยชาบูหม่าล่าบุฟเฟ่ที่บอกว่าลายอาหารเขาเยอะมากนะทุกคนก็ดูเยอะของจริงส่วนในตู้แช่จานดำจานแดงจะเป็นเนื้อเกรดพรีเมียมมีทั้งเนื้อวัวสไลด์แล้วก็เนื้อหมูสไลด์
ส่วน สาม
ชั้นเอยสันคอเอยจะบอกว่าใส่กันมาแบบจุกๆวันนี้พลอยไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะจัดมาแบบเบาๆพอไม่ว่าจะเป็นของทะเลลูกชิ้นนานาชาติหรือหมูหมักก็คือตักได้ไม่อั้นน้ำจิ้มที่ร้านก็จะมีน้ำจิ้มถั่วตัดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มเหมยๆที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านที่สำคัญเราสามารถปรุง
ไม่ น้ำ ที่
mix น้ำจิ้มเล่นเองได้ยังไม่หมดนะทุกคนเขายังมีออเดิร์ฟทานเล่นให้เราตักกินด้วยนะมีทั้งพวกยำแล้วก็ของทอดต่างๆตบท้ายด้วยผลไม้ชิ้นโตๆอีกหนึ่งสิ่งที่เรารู้สึกประทับใจก็คือน้ำซุปเขาแยกหม้อใจสั่งเป็นน้ำซุปกระดูกหมูน้ำซุปน้ำดำแล้วก็น้ำซุปหม่าล่ามาน้ำซุปหม่าล่าเดือดแล้วไม่รอช้าใส่เนื้อสไลด์ลงไปเลยจ้ารอช้าอยู่ใหญ่จุ่มกับน้ำจิ้มฉ่ำๆแล้วก็มับเข้าปากให้เลยว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดจริงรสชาติคือกลมกล่อมและที่สำคัญคือหอมน้ำมันงาสุดๆส่วนหมูสไลด์และสามชั้นสไลด์ก็คูเกตดีเลยทุกคนกินกับน้ำจิ้มถั่วตัดคือเข้ากันมากอันนี้จะเป็นชิ้นส่วนไหนของเนื้อไม่แน่ใจแต่ด้วยความหิวไม่รอช้าเทหมดถาดเลยจ้ายิ่งกินยิ่งเพลินยิ่งกินยิ่งฟินยิ่งน้ำจิ้มเหมยเหมยน้ำบอกเลยว่าโอ้โหที่สุดและอันนี้ก็คือฟองเต้าหู้ที่นำเข้ามาจากประเทศจีนเอาลงไปต้มในหม้อไม่นานแล้วก็นำขึ้นมาจะบอกว่ามันจะมีความเหนียวนุ่มยิ่งกินเข้าไปยิ่งฟินเส้นหนึบเอยมันเอยแล้วอันนี้ก็คือเป็นไส้หมูสบายนางน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็เด็ดนะทุกคนครบรสอยู่เด้อว่าไม่ได้กินข้าวเสร็จก็ต้องไปต่อด้วยของหวานตักไอศครีมมาอีกหนึ่งถ้วยใหญ่ๆที่ทุกคนเห็นในคลิปเนี่ยก็คือเป็นบุฟเฟ่ทุกอย่างได้ไม่อั้นเติมได้ตลอดยกเว้นเครื่องดื่มส่วนราคาและรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวพลอยจะปักให้ไว้ในคอมเมนต์นะคะใครเป็นสายบุฟเฟ่เข้าเส้นแบบพลอยก็กด
ยัง มี และ จ้ะ น้ำรอ บอก ยิ่ง เซ น้ำ กิ ที่ ตัง สุ คะ
save คลิปนี้ไว้และรีบตามรอย PLOY TOGO มาเลย